ดูสภาพผมก่อนที่ทำนะครับ มี สาม step ด้วยกัน โคนระดับ สอง นะครับ ปลายระดับ สิบ เลยนะครับ เราลงไฮโดรเจน สามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นในการใช้ผงปรับของเล็กทูล่านะครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ ฝากลูกกดหัวใจด้วยครับ นี่คือเราก็ดูปลายผมครับ ดูที่ฮะปลายผมของน้องอ้อมจากปลายผมน้องอ้อมดูสีเทาเลยสีขาวเลยนะครับ เราก็มีการปรับปรับสองครั้งใช้ สามเปอร์เซ็นต์ทั้ง สอง ครั้งนะครับ ทุกครั้งเราต้องใส่ตัวเชื่อมแกนนะครับผมนะครับ เชื่อมแกนทุกครั้งเลย และหลังจากนั้นนะครับนำลูกค้าไปสระผมหนึ่งครั้ง แล้วก็มาล้างด้วยนะครับ นี่เลยนะครับนี่ conditioner conditioner ตัว conditioner สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินอย่างเดียวนะครับ conditioner น้ำเงินนะครับผมเพื่อไปหักล้างเม็ดสีส้มนะครับ เม็ดสีส้มทั้งหลายที่อยู่บนหัวศีรษะคุณค้าผลที่ได้ทุกคนเห็นเลยครับนี่คือนะครับ ปรับนะครับใช้ สามเปอร์เซ็นต์ สองรอบนะครับ นี่คือเป้าหมายของเราก็จะทำด้วยการทำสีเทานี่คือนะครับพื้นผมอยู่ที่ระดับ เก้าถึงสิบ เลยครับดูนะครับ สวยไหมครับ คนไหนอยากเรียนแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็นะครับ ติดต่อเข้ามาเราสอนให้คุณฟรีอยู่แล้วนะครับ ที่สถาบันเลออาร์ตอะคาเดมี่ของเรา ฝากกดติดตามด้วยนะครับ